สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง Pamstory Channel กันเช่นเคยค่ะ และในวันนี้นะคะแปมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับตม.ออสเตรเลียนะคะ หรือว่า immigration australia นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ถามแปมเข้ามาเนาะไม่ว่าจะเป็น inbox ทางเพจ Facebook นะคะ หรือว่าทางคอมเมนต์ในแอป YouTube นะคะ ถามว่าออสเตรเลียตม.เขาเข้มหรือเปล่า แล้วก็เขาจะถามคำถามอะไรบ้างเนาะและในวันนี้นะคะ แปมก็จะมาทำคลิป อีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ในการผ่านตม.ออสเตรเลียที่ง่ายแล้วก็เร็วด้วยค่ะ วิธีนี้นะคะเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าจะต้องคุยกับตม.ยังไง หรือว่าจะต้องตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวแปมจะมาแนะนำเลยค่ะว่าวิธีนี้คือวิธีไหนนะคะ วิธีนี้นะคะเราก็จะเรียกว่า smartgate นะคะทุกคนหรือว่าเป็นการผ่านช่องทางอัตโนมัตินั่นเองค่ะ เป็นการผ่านตม.อัตโนมัติเนาะคือไม่ต้องคุยกับตม.ที่เป็นบุคคลเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาดูเนาะว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างเนาะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมาดูที่พาสปอร์ตของเรานะคะ ก็จะเป็น e-passport นะคะทุกคนและพาสปอร์ตของประเทศไทยนะคะ ก็จะมีนี่สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ คือ e-passport เนาะซึ่งบางประเทศนะคะเขาก็จะไม่มีนะคะ แต่สำหรับประเทศไทยนะ ผ่านฉลุยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็อายุนะคะคือ 16 ปีขึ้นไปเนาะแล้วก็เราจะต้องกรอกบัตรขาเข้านะคะ หรือว่าบัตร Yellow Card นะคะ ซึ่งแปมก็ทำคลิปแนะนำวิธีการกรอกนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ เดี๋ยวแปมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะค่ะหลังจากที่เรา landing แล้วนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปใน custom เนาะคือเราจะเดินไปที่ immigration นั่นเองนะคะ ทุกคนคือด่านตรวจคนเข้าเมืองเนาะและให้เราสังเกตที่ขวามือนะคะ ทุกคนก็จะมีเครื่อง machine เล็กๆนะคะ คือเรียงเรียงเรียงกันอยู่นะคะ เยอะมากเนาะแล้วเขาก็จะมีเขียนกำกับไว้นะคะว่า e-passport self service นะคะ เราก็ไปตรงนั้นได้เลยค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็ไปที่เครื่องแล้วเนาะเราก็นำพาสปอร์ตของเรานะคะ คือเปิด หน้าพาสปอร์ตของเราเนาะนี่เปิดหน้าตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ สแกนเข้าไปในเครื่องเนาะพอสแกนเข้าไปแล้วในเครื่องนะคะเขาก็จะให้เราตอบคำถามนะคะ ประมาณ 3 ข้อเนาะซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่ามีภาษาไทยค่ะ คือเราสามารถเลือกภาษาไทยได้เลยนะคะ แล้วก็ติ๊กติ๊กนะคะ 3 ข้อเท่านั้นเองเนาะพอ 3 ข้อเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็จะมีticket เล็กๆนะคะ แบบนี้นี่แบบนี้นะคะออกมาให้เราและเราก็หยิบออกมาจากในเครื่องเลยนะคะ และจากนั้นเราก็นำพาสปอร์ตของเราออกมาด้วยค่ะพอเราได้ticket เล็กๆแล้วนะคะ เราก็ไปต่อกันที่step ที่ 2 ได้เลยค่ะ นั่นก็จะเป็นการผ่านด่านตม.แล้วนะคะ ทุกคนให้เราเดินไปที่ขวามือเลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นป้ายบอกนะคะว่า smartgate เนาะก็ให้เราไปที่ตรงนั้นได้เลยค่ะ และเมื่อถึงคิวของเราแล้วนะคะ เราก็ นำ ticket เล็กๆนะคะ หย่อนเข้าไปในเครื่องเนาะแล้วประตูบานแรกนะคะ ก็จะเปิดออกค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นการถ่ายรูปค่ะทุกคนก่อนที่เราจะถ่ายรูปนะคะ เราก็จะต้องถอดแว่นออกก่อน แล้วก็ถอดหมวกนะคะ ถ้าเราใส่หมวกเนาะหรือว่าจะต้องเปิดผมสักหน่อยนะคะ เพื่อให้เห็นใบหูหน้าตาของเราได้ชัดเจนนะคะ หลังจากนั้นกล้องเขาก็จะจับที่หน้าเรานะคะ แล้วเขาก็จะประมวลผลค่ะ ว่าหน้าเรา match กับพาสปอร์ตของเราหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าครบถ้วนโอเคแล้วนะคะ ประตูบานสุดท้ายก็จะเปิดค่ะทุกคนและหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็น step ในการไปรับกระเป๋านั่นเองค่ะ จากที่เราไปรับกระเป๋ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอกับด่านสุดท้ายค่ะทุกคนด่านนี้นะคะก็จะสำคัญนะคะ ทุกคนด่านนี้เนาะเราก็จะต้องเตรียม yellow card นะคะ บัตรขาเข้าเนาะที่เรากรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมี smartgate ticket นะคะ ก็คือบัตรเล็กๆเนาะที่เราผ่านเครื่องมาเมื่อกี้เนาะเราก็จะยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ตมนะคะ immigration ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกเราเนาะว่าให้เราไปที่ช่องทางหมายเลขไหนนะคะ ทุกคน และเราก็ไปตามนั้นได้เลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะทุกคนง่ายใช่ไหมคะ แล้วก็รวดเร็วด้วยเนาะเราไม่ต้องไปเสียเวลาต่อคิวยาวๆเนาะเพื่อที่จะได้พบกับเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็สแตมป์พาสปอร์ตเนาะแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าจะถูกถามอะไรอะไรยังไงเนาะหรือว่าจะได้คุยเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยอะไรแบบนี้เนาะเพื่อนๆก็หายกังวลไปได้เลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการผ่านตม.ออสเตรเลียนะคะ ทางช่องทางอัตโนมัติเนาะทุกคนที่แบบว่าง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ แปมก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะแปมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย